เริ่มต้นเข้าที่ CapCut เลยนะครับ กดเข้าไปเลย เพิ่มโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ เลือกไฟล์ที่บันทึกไว้เลยนะครับผม เข้ามาจะเป็นหน้าเราแบบนี้นะครับ ถ่ายไว้ ช็อตแรกคือเราทำท่าเดินมา มองขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เกาหัว ช็อตที่สองนะครับ เราเดินมาแล้วก็ทำท่ามองข้างล่าง ก็เกาหัว <laughs> แล้วก็ขำนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ จะทำเราเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ มองกันนะครับผม เริ่มต้นก็ตัดส่วนที่ไม่เอาออกก่อนเลยนะครับ ส่วนหลังผมไม่เอา ผมตัดออกก่อน คลิกที่ไฟล์วิดีโอนะครับ กดแบ่งฉากลบนะครับผม ลบทิ้งไป ส่วนหน้า เดินมาแบบนี้ ส่วนหน้าก็ลบทิ้งไปนะครับผม เราจะเอาช่วงช่วงเราเดินเข้ามานะครับ ลบทิ้งไป คือส่วนแรกนี่เราทำท่ามองขึ้นนะครับ แล้วก็เกาหัวอย่างนี้นะครับผม เราก็มองดูกล้องแล้วก็ยกนิ้วนะครับ อ่า เราจะตัดเอาส่วนนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้วเลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนนะครับ อ่า คือเราเราจะเอาฉากนี้ลงมาข้างล่างนะครับผม เราจะทำเป็นภาพซ้อนนะครับ อ่า แล้วเลื่อนหาคำสั่งลบ บี จี ออกนะครับผม ลบอัตโนมัติเลยนะครับ กดถูก รอให้ระบบลบแบบอัตโนมัติเสร็จก่อนนะครับผม คือทางระบบจะลบเอา background ด้านหลังออกนะครับ จะเหลือแต่ตัวเราอย่างเดียวนะครับผม อ่า จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้เป็นตัวเราอย่างเงี้ย ส่วนที่สองที่เราเดินมา เลื่อนหาเลื่อนหาตอนเราเดินมานะครับผม ส่วนหน้านะครับไม่เอาตัดทิ้งไปเลยนะครับ จะเป็นเราเดินมาแบบนี้เพื่อมอง เราลากภาพซ้อนเรามา ให้ ให้ตรงกันเลยนะครับผมให้ตรงกันเลย จะเป็นแบบนี้ ติ๊กที่ไฟล์ภาพซ้อนนะครับแล้ว ปรับขนาดลงนะครับผมปรับขนาดลง อ่าปรับขนาดลงนะครับให้เท่ากันกับ มือเลยนะครับผมอ่าเหมือนเราจับบันไดอยู่อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วลองลองเล่นดูนะครับ คือส่วนหน้านี่เราเราจะไม่เอานะครับประมาณนี้ เราจะเอาตอนเดินเข้ามา คือ จะได้มันเหมือนอ่ะเราเราจะเอาตอนนี้เออประมาณนี้ เราก็จะตัดส่วนหน้าทิ้งนะครับผม เอาให้ตรงกันเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง ลบทิ้ง ข้างล่างก็ลบทิ้งด้วยนะครับ แล้วเราเลื่อนมาให้สุดแบบนี้นะครับผม จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ลบข้างบนทิ้งนะครับผม ให้ตรงกัน แล้วใส่เสียงเพลงประกอบเลยนะครับ ใส่เสียงเพลงประกอบ เลือกที่โฟลเดอร์ที่เราแยกเสียงไว้นะครับผม ผมจะใช้เสียงนี้ แล้วเซฟนำออกไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์เยอะๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ